รัชนกอินทนนท์ผ่านเข้ารอบสองแบดมินตันไชนีส ไทเป โอเพ่น สองพันสิบห้า ตามความคาดหมาย ขณะที่น้องหมิวพรปวีช่อชูวงศ์ดาวรุ่งของไทยโชว์ฟอร์มเยี่ยมผ่านเข้าสู่รอบสองได้สำเร็จเช่นเดียวกันค่ะ แบดมินตันกรังปีโกไชนีส ไทเป โอเพ่น สองพันสิบห้า ชิงเงินรางวัลรวมประมาณ หกล้านหกแสน บาทที่ไต้หวันนะคะหญิงเดี่ยวรอบแรกน้องหมิวพรปวีช่อชูวงศ์มือ แปดสิบสี่ ของโลก รองแชมป์แบดมินตันเยาวชนเอเชียรุ่น สิบเก้า ปีคนล่าสุดที่ต้องเล่นถึง สาม นัดในรอบคัดเลือกโชว์ฟอร์มเยี่ยมค่ะ หลังพลิกชนะมือ ยี่สิบ ของโลก ยูอิ ฮาชิโมโตะจากญี่ปุ่น สองต่อหนึ่ง เกม ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก ยี่สิบต่อยี่สิบสอง และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด ผ่านเข้ารอบไปเจอศึกหนักกับวังยี่ฮาน มือวางอันดับ หก จากจีนในวันนี้ได้สำเร็จค่ะ
วันนี้เมตีกับเวียดนามซึ่งเกมวันนี้เมย์ก็ถือว่าคุมเกมได้ดีค่ะส่วนวันพรุ่งนี้ก็
ส่วน
คาดว่าน่าจะเจอกับจีนแล้วก็เมย์ก็จะทำผลงานของตัวเองให้ดีในการแข่งขันไทเปกรังปรีโกครั้งนี้ค่ะอย่าอย่าลืมให้กำลังใจพวกเรานักกีฬาไทยในการแข่งขันไทเปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
นั่นก็เป็นน้องเมย์รัชนกนะคะที่ชนะไปเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนประเภทหญิงเดี่ยวคู่อื่นคณะนิชาออนจินดาพลมือ สี่สิบสาม ของโลกพบชวงหงันยีจากฮ่องกงและเป็นนิชาออนที่เล่นได้อย่างแน่นอนกว่าชนะไป สองต่อศูนย์ เกมคะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด ค่ะ ขณะที่น้องครีมบุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์มือ สิบเก้า ของโลกแพ้หลี่เสี่ยวลุยอดีตมือหนึ่งของโลกและมือสองของรายการจากจีนไปหวุดหวิด หนึ่งต่อสอง เกมค่ะคะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด สิบสองต่อยี่สิบเอ็ด และ สิบเก้าต่อยี่สิบเอ็ด ค่ะ ไปดูชายเดี่ยวรอบแรกนะคะซุปเปอร์แมนบุญศักดิ์โฆษณะมือ ยี่สิบแปด ของโลกพบซูฉวนยี่ของเจ้าภาพไต้หวัน ปรากฏว่าเป็นบุญศักดิ์ที่ชนะไปอย่างสบายๆ สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง นะคะผ่านเข้าสู่รอบสองได้สำเร็จ ปิดท้ายที่ธนงศักดิ์แสนสมบุญสุขค่ะมือ สิบสาม ของรายการและมือ ยี่สิบสอง ของโลกพบโฮกวางฮีมือ สองร้อยสอง จากเกาหลีใต้ปรากฏว่าธนงศักดิ์พลิกล็อกแพ้ไป สอง เกมรวด สิบสี่ต่อยี่สิบเอ็ด และ สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ตกรอบแรกไปอย่างน่าเสียดายค่ะ